สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราสี่คนนะคะค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของพวกเรานะคะค่ะขอแนะนำชื่อก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะปักกี้นะคะ
ออมค่ะ ก็เพื่อนนะคะ เจนแล้วก็จุ๊บจิ๊บนะคะ
ค่ะเอ่อวันนี้ก็จะมาถาม คิว แอนด์ เอ กับเพื่อนนะคะแบบถามชิวๆเนาะ
ใช่ค่ะ คือวันนี้เราได้
ถามมาได้นะคะทาง
เปิดคำถามไปใน story ส่วนตัวของเราแล้วนะคะ ก็มีคนตอบคำถามมาให้เราตอบเยอะมากตอนนี้ เดี๋ยวขอดู ขอเช็คก่อนนะคะ มีคนถามว่า
ถามเนาะ
ความรู้สึกที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งสามปี ถามทุกคน มีคนตั้งโพลบอกเงี้ย จิ๊บว่าไงคะ
ก็
อันนี้คำถามจากพันภาษานะคะ พันภาษา
คำถามจากพันภาษา
ใช่ค่ะ
ใช่
พันภาษาฝากมานะคะ
ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้เจอกันเพราะว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักมากแต่ละคนแล้วก็ช่วยเหลือกันดีมากค่ะไม่ขาดตกบกพร่องสักอย่างคือแบบเรื่องเรียนก็ support กันตลอดแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันเสมอทุกๆเรื่องค่ะ
นี่หมายถึงพันภาษาใช่ไหม
ใช่ค่ะหมายถึงพันภาษา
ปั๊บอ่ะ
ก็ก็ความสัมพันธ์ดีค่ะสนิทกันแบบมากมากถึงจะแบบเลือนลามกันได้ประมาณนี้
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ชหนึ่ง ตอนนี้ก็ชสามจะจบแล้วนะคะ ขอวิธีตัดใจจากคนที่ชอบหน่อยค่ะ
อ้าว
How to นี้
อ่าตอนนี้
How to นี้กรรไกรก็ตัดไม่ได้
ค่ะ ทำใจอะเนาะ ขอวิธีเลิกรักเดียวหน่อยครับ
โอ้
ดูเป็นคนดีนะคะ
เป็นเป็นคนดีแหละ
ดูเฉยๆ ดูเหมือน
มันเป็นคนดี
มีอะไรอีกไหม มีตังค์ให้ยืมไหม ติดต่อ ติดต่อกู้ที่ธนาคารนะคะ อันนี้ไม่ ไม่ได้ปล่อยเงินกู้นะคะ มีอะไรอีก มีอะไรปะ อันนี้ใน ใน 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 ในใน
อ่ะ
ในไลฟ์สดนะ
ใช่
ยังไม่ได้เข้าดูเลย
เรียนบัญชียังไงไม่ให้ปวดหัว
ก็ก็ถามกันมาได้
เรียนบัญชียังไงไม่ให้ปวดหัว
อ้าวก็ต้อง
พาราเซตามอลต้องเข้านะคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องต้องซื้อมาไว้มาเป็นกระปุกนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องติดห้องนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ
ใช่
เรียนบัญชียังไงให้จบ
เรียนบัญชียังไงให้จบ
เรียนยังไงให้จบ
เรียนบัญชียังไงให้จบ เรียนบัญชียังไงให้จบอ่ะอ๋อ
เออ ขอขอถามผู้ ผู้เม้นด้วยนะคะ ว่าเรียนยังไงให้จบ
เอาต้องมีถาม
ขอถามกลับนะคะ วิ สวัสดีครับรีวิวเรียนบัญชีหน่อยค่ะ
อ่า
ก็เดินขึ้นตึกเก้าชั้นสี่ทุกวันนะคะบางทีก็ลงมาชั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นชั้นสี่นะคะ ไม่มีอะไรมาก
เดินขึ้นลงขึ้นลง
เรียนสนุกลุกนั่งสบายค่ะ
กลับบ้านไปปวดขา
อะไรอีกแล้วสวัสดีเบล ใครเบลอ่ะ
ใครชื่อเบล
ขอวิธีเพิ่มน้ำหนักหน่อยครับ
อ๋อกินแล้วก็นอนค่ะ
หยุดร้องไห้นะคะ หยุดร้องไห้นะคะเปลืองน้ำตาก็น้ำหนักลดค่ะ เอ๊ะใครมา ไอ้เต้า
ใครมา
น่ารักจังเลย แต่ตอนนี้กูดูตัวเองไม่ได้งงมาก
ทำไม
ไม่รู้
ทำไมมันเบลออยู่เนี้ย
อะไรแฟนแฟน อะไรนะ
คุยยังไงให้ได้ครบคะ
คุยยังไงให้ได้ครบคะ อย่าไปคุยกับแฟนเขานะคะ ตอนเย็นไปไหน มาหาที่ห้องเด้อ
ขึ้นมากับเพื่อนขึ้นมากับออม
พี่ออมตอบเม้นไหมครับ
ตอบอยู่ค่ะตอบอยู่
ไม่คุยกับคนแอปแมนนะคะ ปลอมค่ะไม่คุย
พี่ออมเมินเม้นหนูเหรอคะ
พี่ออม
พี่ออม
มันเม้นเลยวะ กูไม่เห็นกูดู น่ารักจังเลย
ใครมาเขาถามว่าใครมา
สมพรไม่พูดนะลูก ขอถามปั๊กบ้างดีกว่าว่า เรื่องดีๆในช่วงนี้มีอะไรบ้าง
ก็มีแค่เพื่อนนะคะที่ดีในชีวิต
กูซึ้งน้ำตาจะไหล พี่ปั๊กนั่งหัวเราะอย่างเดียวเลยลุกเต้นหน่อยค่ะ
อะไร
แล้วดีไหม
พี่ออมแปลงเพศเหรอคะ
แนะนำคลินิกเข้าไป
วัดสุปัตค่ะลูก วัดสุปัตค่ะ
ยอมแปลงเพศที่ไหน
วัดสุปัตค่ะ
อ๋อวสุปัต
ของมาแล้วเหรอ
เพื่อนของไม่ห้าม
ไม่มีค่ะ พักไปตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะคะ
พี่ออมของผู้หญิงมากเลยค่ะ
อุ้ย ทำไมจะแกล้งฉันน่ะ
มีแต่คนแก่
อะไรอีกไหมคะ ขอมาเล่าเลย พักกันเด้อไปหาพักกันเด้อ
พี่ออมสูงเท่าไหร่
พี่ออมสูงเท่าไหร่คะ สูงกว่าพรจุฬาอยู่ค่ะ ร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ทำไมเขาถูกมองข้ามจัง
พี่ออมน่ารักจังเลยค่ะ
อ้าว
ยังไม่จบ เออชอบกินนะจัง รีวิวผี
ไปไปประเทศหน่อย
พี่เจนขอเพลงหน่อยค่ะเขาบอก
ขออนุญาตบล็อกสุภกิจนะคะ ขออนุญาตบล็อกสุภกิจนะคะ ไม่คุยด้วยค่ะ พี่เจน ขอเพลงหน่อยค่ะ
รีวิวคนถาม รีวิวสุภกิจ
ใครถาม
รีวิวสุภกิจ
รีวิวสุภกิจ
ให้ป๊ารีวิว
พี่โอจะแปลงเพศเหรอคะเขาถามกันนะ
เต้นให้ดูหน่อยครับ
รีวิวคนถาม
เต้นให้ดูหน่อยครับ อืม รีวิวคนถามพันภาษาเหรอ
สวย รวย โง่
อุ้ย พันภาษา
เจนกับผมวันไหนเหรอคะ
หยอกหยอก
ทำหัวเลย แรงมาก
เพื่อนสวยเพื่อนน่ารัก
น่ารักให้แฟนนะคะ
เพื่อนรวยด้วย
ขอสาระ พี่ออมพี่ออมจะเปิดตัวตอนไหนคะ
อุ้ยแรงมากคำถามนี้
อืม
โป๊แตกมากเลย
ขออนุญาตบล็อกพรจุฬานะ ปล่อยเงินกู้ไหมคะ ติดต่อธกสนะคะ ประภาดา
ฝากช่องแต่ละคนหน่อยสิคะ เดี๋ยวจะได้เจอกัน อี พี สอง อี พี หน้า
สอง
อุ๊ย
อุ้ยคุยกันทุกวันนี้เป็นแฟนกันยังครับ
ปาดน้ำตาแป๊บนึงนะ
หยอดคำถามมาแรงมาก
อุ๊ย
โอ้ยอยากรู้เหมือนกันเขาตอบกลับมาแล้ว
เปิดเปิดเปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับ
อ้าวเอาแล้ว
เปิดขวดน้ำกินไปเมื่อกี้ไง
ความแตกอยู่ในเน็ตนี่แหละ
ฝากช่องหน่อย
สาวๆฝากช่องหน่อยค่ะ
ก็ฝากช่องด้วยนะคะของจินนะคะ เป็น It's me จุ๊บจิ๊บค่ะ
ของออมจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ออม แล้วก็ เอช อาร์ ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
ค่ะ
เป็นเพจของ เป็นช่อง YouTube เกี่ยวกับ หมายถึงว่าการไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
ค่ะของหนูจะเป็น Bucky Poppy นะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ
ฝากช่อง YouTube เซนมี Channel ภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ ค่ะ ติดตามต่อ อี พี สองนะคะ พวกเราจะมาทำอะไร ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย